สวัสดีครับ ปทุมธานีเอาท์ดอร์นะครับ วันนี้พอดีอยู่บ้านว่างๆครับ ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆดริปกาแฟกันดริปกาแฟอุปกรณ์มีอะไรบ้าง หลักๆนะครับ ถ้าเรามีกาแฟ ที่เราเป็นเม็ดยังไม่ได้บดนะครับ ก็ต้องมี ตัวบดกาแฟ อันนี้เป็นตัวบดกาแฟของ K2 นะครับ ตัวนี้ ใส่เม็ดกาแฟได้ประมาณ 25 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบดกัน เดี๋ยวแนะนำ ตัวอื่น ไปพลางๆก่อนว่ามีอะไรอีกที่เราต้องใช้ในการดริปกาแฟนะครับ ที่บดเมล็ดกาแฟนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟ อันนี้จะเป็นกาต้ม กาดริปนะครับ ใส่น้ำต้มได้เลย ตัวนี้สามารถใส่น้ำได้ประมาณ600 มิลลิลิตรครับโทษที อันนี้ก็จะเป็นโหลเสิร์ฟโหลดริปนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้กระดาษกรองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ ใส่เมล็ดกาแฟที่บดแล้ว แล้วก็สามารถดริปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเรา ขออนุญาตบดกาแฟก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดกาแฟของ K2 นะครับ แต่ว่าเราใช้ชื่อ Son of the Malayan นะครับ เป็นกาแฟคั่วกลาง มีกลิ่นหอมแล้วก็มี กลิ่นฟรุตกลิ่นผลไม้ ออกมาอ่อนๆด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลองหามาชิมดูได้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งโหมดให้ หยาบให้ละเอียดได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งกลางแล้วกัน อ้าว ระหว่างที่บดเดี๋ยว ผมต้มน้ำไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ก็เป็นเตา รุ่นมิลิแทนนะครับ เปิดแก๊ส เปิดไฟอ่อนๆ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็บดไป คิดว่าเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็อยู่บ้านคงนั่งดริปกันนะฮะ แต่วันนี้สูตรที่จะมาดริปของผมจะเป็นสูตร ผสมน้ำส้มนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เป็นอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ ในน้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ปิดแก๊ส บดเมล็ดกาแฟ บดไปเรื่อยนะครับจนรู้สึกว่ามันเริ่มเบามือไม่ต้านมือเราแสดงว่าเมล็ดกาแฟมัน โดนบดไปหมดแล้วนะครับ โอเค
Okay.
อันนี้เราได้ เมล็ดกาแฟที่บดแล้วนะครับ หลังจากได้นะครับ เราจะมาใส่ใน โหลดริปเรานะครับ นี่นะครับ น้ำเราก็ ร้อน อันนี้ผมจะดริป วนจากข้างนอกไปก้นหอยไปข้างในนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันเข้าไปที่ตัวเนื้อกาแฟ ในรอบแรกนะครับ ตัวโหลเสิร์ฟจะมีปริมาณ บอกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าน้ำกี่ มิลลิลิตร อันนี้ผมอยากได้น้ำกาแฟตัว นี้สักประมาณ150 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไป150 มิลลิลิตร 200 ประมาณนี้ครับสำหรับ กาแฟ 25 กรัมสำหรับผมนะครับ ตัวกาแฟแล้ว ไอ้กาแฟ น้ำส้มแล้วนะครับตอนนี้ คนๆให้เข้ากันหน่อย ชิมเลยนะครับ อร่อย
อร่อย
อันนี้ยืมพี่โชเล่มานะครับ อร่อยครับลองมาชิมดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ ให้ผมได้ดูบ้างนะครับ ขอบคุณครับ